ไม่เคยกลัวเลยคนเก่ง กลัวที่สุดคือกลัวคนที่ไม่ยอมแพ้ คนเก่งอาจจะยอมแพ้ได้ แต่คนที่ไม่ยอมแพ้เนี่ยนะโดนอะไรอะไรมาไม่ยอม โดนอะไรมาโดนอะไรมาสู้ คนที่ไม่ยอมแพ้เนี่ย น่ากลัวที่สุด เส้นทางของคนเรามันมีการเดินช้าเดินเร็วแตกต่างกัน ไม่ใช่ว่าทุกคนจะเดินเร็วตลอด และไม่ใช่ทุกคนจะประสบความสำเร็จตลอด ถ้าคุณต้องการไปข้างหน้านะ คุณต้องยอมแลกวิ่งไม่ได้ให้เดิน เดินไม่ได้ก็คลานไป คลานไม่ได้ก็หมอบหมอบกระดึบกระดึบกระดึบไปทำไปเรื่อยๆ ไม่หยุดขยันขันแข็งใครจะมาเอาคุณลง การที่คุณจะมีมากกว่าคนอื่น คุณต้องลงทุนลงใจ คุณต้องหมกมุ่นมากกว่าคนอื่น อันนี้เป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว สุดท้ายแล้วเราจะพึ่งมัวแต่พึ่งโชคชะตาฟ้าลิขิตมันไม่ใช่ มันไม่ได้ พัฒนาตัวเองให้มันดี แล้วอย่ากลัว ที่จะลงมือทำอะไรสักอย่างที่เรา ลงมือทำมาตลอด อย่าให้ขาดทำไปเลยนะครับ ถ้าอยากโตนะทำไปเลย แต่ถ้าไม่อยากโตก็ไม่เป็นไร อยู่เฉยๆได้ ไม่มีผิด ไม่มีถูกในเรื่องราวพวกนี้อยู่แล้วนึกออกปะทั้งสิ่งทุกอย่างนั้นมันอยู่ที่ไหนรู้ปะอยู่ที่ใจ อยู่ที่ความพยายาม ว่าคุณจะพยายามเป็น